เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพี่สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสภาพกิ๊บกิ๊บเลยนะครับคันนี้ Honda Civic ครับ Dimension ปี 04 โฉมตาเหี่ยวนะครับ บอดี้ดีสีสวย ราคาไม่แพง 55,000 บาทเท่านั้นเองถูกกว่าหน้าเต็นท์ครับราคานี้ 55,000 บาท เครื่องเกียร์ดีนะครับเล่มครบภาษีก็ปีหน้านู่นเลยครับยาวๆบอดี้สวยสีสันเงาฉ่ำรอบคันแม็กดี ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆตะเข็บซ้ายขวาเดิมบางครับ เดิมโรงงานเลยสมบูรณ์เจ้าของดูแลดีไปใช้กันได้อีกยาวรถสวยราคาถูก ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ภายในแอร์เย็นฉ่ำครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน แม็กสวยครับ ยางดอกหนา เล่มเอกสารครบครับพิกัดดูรถอยู่ระยองเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ